มาทุกคนเดี๋ยวเฮาสิมาใบนางเล่าแกงเสื้อป่าที่อันเฮาอันอีพอน่ะตึกมาแต่บ้านเนาะมื้อนั้นมื้อวานนี้นะเฮามาก่อน
มื้อวานนี้ เฮาอันอืมเฮานะมาก่อน
ล่ะสิมาแกงเสื้อกุ้งเนาะทุกคน
อีพ่อนะมาหลัง
แกงเสื้อกุ้งที่เฮาได้มา
เฮาสิมาแกงกุ้งที่อันสเปงไปอันนั้นทุกคน
เสื้อด่าง
ไปเสื้อเสื้อด่างเนาะอืม
เสื้อสองเธอก็ได้สองเธอนะทุกคนไม่ไปจอมลองเบิ่งแต่ก็ย่านบ่ได้ เอาสิแกงซื้อนางเล่า
อันนี้ นางเล่าไอ้แม่มาเมื่อคืนนี้มันบอก เห็นบ่
แหวแล้ว
นางเล่าไอ้แม่ซีมาแต่หน้าบ่ค่ะทุกคนเมื่อวานนี้นะเฮามาเฮาออกมาก่อนเฮามาก่อน อีโฮยแม่น่ะอยู่หากินต่อปอนน่ะอยู่หาปลาแม่น่ะไปซีนางเล่าเมื่อวานนี้นะ ซุมเฮาน่ะกินข้าวยาแล้วก็ออกมาก่อน
ยันคำดิ
อืม อีโฮยแม่ก็มามาค้ำเติมเมื่อคืนนี้นะ
ชาลุมืดชื่อๆมันมีคำไปเลย
อืมกว่าของอันมื้อนั้นอยู่ดอกนางเล่านี่ก็
นี่ทุกคน ปลาเข่งตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยทุกคน เจ็บหรือว่าเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นนะแซ่บๆนี่อันนี้ก็ปลาคอ
มันหอมเนาะชิ้นปลาเค็งเออ
สุดๆเลยแต่ว่าเราหักคอมาแล้วเนาะเดี๋ยวมันดอง เดี๋ยวเราจะใส่ปลาก่อนทุกคน
ตัวนี้เป็นตะแซ่บทุกคนเอาไปเอาไปทอดหรือว่าเอาไปไปจ้ามนะทุกคนนี่ปลาเค็ง ชิ้นมันหอมเลยทุกคนปลาเค็งนะ
ชิ้นแบบหอมๆ
กินนะข้าวปุ้นกินข้าวปุ้นบ่
แบบออกเขียวๆชิ้นปลาเข่งออกแบบเหลืองๆหน่อยนึงคือกับสีผิวมันอะไรเลย มันไม่ได้มีขี้
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่จ้ะ อยู่กินข้าวนะสิบสองโมงแล้วทุกคนถ้าได้กินข้าวเลยข้าวเช้าก็ท่านได้กิน
อันนี้เขาสิเอิ้นว่าข้าวเช้า
ข้าวเที่ยงข้าวเช้าอยู่เดียวเลย
จะไปเปิดข้าวหลาย
กินข้าวเดียวแล้วแล้วบ่
สองคาบแล้วมื้อนี้ คาบเลย
คำเย็บคำเย็บเปิงข้าวน่ะไปกินข้าวเพื่อนคนอื่น
เฮ้ยเพื่อทำไม่มีเฮ้ยเธอไป
ปีนึงก็มีหมด หากินตอนกลางวันไอ้ไปสติตีชนิดเขาดีน้ำเขาก็เว้นมาแล้วก็ เขากินข้าวก็คือแล้วก็หามาเด้อเขาก็ไปกินน้ำเขา
ตอนนี้น้อยยังไม่กล้าเฮาเลย ไปเฮ้ยโมงแบบโมงกินข้าว
บูในยามนี้โอ้ควายควายเขาของบ้านนะ
เอาน้ำซุป ปาดมือละ เอาซีซอยปลาเป็นต้นไว้นะทุกคน เจ็บบ่ตัวนี้
เจม
จงไว้เจ็บ
ตัวนึงคือยาไปจิ้มก็ยา มันก็เทิน กินกับไปอิ่มไปแล้วคนซ้ำคนได้หลายคนมันเจมตัวหนึ่ง
เชื่อน้ำลายๆแกง
แกงปลาเสื้อน้ำน่ะนั่นสือแกงน้ำเสื้อปลา
เอ้า แกงมีเสื้อน้ำ
โอ้เสื้อน้ำหลาย
เอ้า เธอเสื้อน้ำลาย
ๆเสื้อน้ำลายเมื่อกี้ไม่แกงปลา กินแกงปลาเสื้อน้ำพอดี
อย่าเถียง
อย่าเถียง
เถียงน้องบ่คือเถียงหน้า บ้า ปะถึงแบบ
พวกที่เป็น ไฟบีตีสบอก
ติดมันมีลูกแห้งๆไม่ได้แบบลูกแห้ง
กินเป๊ปซี่เย็นๆได้เป็น
ๆกินไหม
เอาเงินมาให้เลย
ไม่ต้องถามเรื่องเงิน ใจเราไปรักเอาเลย
เออบอกมาลักละสู้เขาว่าเขาจับได้กะ ตีโทษซะมึงไปเลย แม่นบอก
อ้านกนี่นาดานะทน เพราะอาศัยอยู่น้ำนกมาแต่ละมือ
อืม
บ้านเมืองเฮา มีนกกระจอก
กระจอกแต่ซื่อนะมึง
มาล้างกุ้งต่อบัดนี้ อยู่ซื่อๆบ่ได้ดอก อาจวด กายไปแล้ว
กุ้งกะจนตาย มีปลาซิว
เก็บขี้เยอะมันก็ได้แล้วสิ เพราะว่าเอาหมดเด้ปลาน้อยปลานี้กูเลยคือจะกินแกงมันไม่เติงแล้วแต่มันไม่ได้กุ้ง อันนี้ก็ได้กุ้งแล้วนะคะเธอก่อนที่กุ้งเต้น
เต้นปะ
เต้นเดวเดวดู แม่ความใหญ่ โจะเขาเอิ้นโจะบ้านเฮา โจะมาก
โจะโจะ
โจะขลาดขลาดดู
ที่กินชานจำแจ่วด้วยเนาะคือตอนมื้อขึ้นป่านะ มึงไปไปหาหน่อไม้นะ
กินก็ตามเสื้อขาวกู
<laughs> คนละสาร
โยแค่กินชาจับแจ้ว ไม่ได้ว่าชานอะไร
ปาดสงัดเอาจำบ่
มาแล้วเลยกิน
บ้า
เลยตอนชานนะดิ อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่มากใส่ก่อน
รออยู่ อันนะกุ้งแดงนะกุ้งกุ้งแดง
แดงยังมันตาย ตายหลายชั่วโมงแล้วโอ้ไข่
กุ้งแดง
แม่ไข่แล้วเนี่ย ไส้นะมันขมครีม
โอ้นี่ส้มป่าสีขาวส้มป่าอย่างนี้
เขาบ่ให้กินได้
เออไม่กิน
แม่
เป็นเบื่อ
แม่ทามันปิด
เป็นกินได้กินห่อเดียวนึง
กินเยอะแล้วนะขัดใจ
ใจเลย
ว่ามีแต่ก้อนขี้หินเนาะ
อืมพูดเน็กน้อยเน็กอะไรกินนะตัวนี้
เสื้อคู่มือกะ เสียดายปลาแดะทุกคนเพราะว่าปลาแดะอีแม่เฮ็ดใหม่แล้วเฮาจงไว้กินส้มมะขาม เฮาไปเสื้อกุ้งมันนี่กุ้งกินนะแบบเหลือแต่กระดูกเหลือแต่ก้างมันกินแท้กินว่า ในตัวแม่เถิดมีตายเด้แม่ไข่ แม่แม่ไข่ ความใหญ่ ถือว่าแบบอืมสุดยอดแล้วนะตัวใหญ่ขนาดนี้ มันได้กินกุ้งทะเลเลยอ่ะ <laughs> บ้านเราคือบะหมี่วะ หรือว่าเขาต้องสร้างทะเล
น้ำเสียเลย
ต้องสร้างทะเลขึ้นมาเองเขาจึงได้กุ้งตัวใหญ่
สร้างแล้วจินตนาการกินได้จินตนาการรู้นะทำไมเขาเก่ง
ๆ บ้านเฮามีแต่ซ้ำนี่ กุ้งใหญ่ชุดกับทำนิ้วก้อย เห็นเห็นใหญ่ชุดได้แบบมันเป็นสีดำๆมันนี่ แม่ข้าวสารเอาเก็บเอา
ข้าวสารเอาอ้วนเลยนี่เขาเก่งวะ
อืม กลางป่าอันนั้นนะ ปลาแดะน้ำมันปักชั้น
อืม
แกงแบบอู้ตอนนั้นคือเห็นอยู่ทุกคนเลยตอนนั้นน่ะ ดูบน้ำเสือตะกร้าล่ะ หนองมันแห้งแล้วก็ลงไปเก็บป่าเก็บป่าแล้วก็มันมีกุ้งแบบ ตัวใหญ่ๆแบบนี้ละกุ้งนะ
กุ้งนั้นเยอะจนจะซ้ำนิ้วก้อยพี่ทุกคนกุ้งนะ
เออใช่ไหม มันเป็นสีดำๆมันมีกามอีกแล้ว
แล้วก็มีกามอืม
แล้วก็รุ่นนี้รุ่นนี้นะแบบกุ้งฉันนี่ตัวใสๆแบบนี้เลย แล้วเขาแบบแล้วก็อีแม่ก็เอามาแกงแกงเสื้อมาโบกตอนนั้นมัน เสื้อบัวพัก
อืม
แล้วก็
แกงปลาซิวไม่ได้กินเลย
มันมีปลาคอน้อยปลาลูกเลี้ยวพี่เลยปลาคอน้อยพี่เลยนะ
อืมอาหารกุ้งแดง
มันตายดอก
มันแดง
แต่กูได้มามันไม่ได้แดงแบบนี้
อืมเห็นแต่มันแดง
แล้วก็ตั้งแต่มื้อนั้นก็แบบรู้สึกว่าไม่ได้กินเลยอันแกงแบบรวมแบบอันทั้งปลาซิวพี่เลยแบบกุ้งจริงพี่เลยนะ
เออนี่กินแบบ
หากิน หากินแต่ตอนกุ้งตอนนั้นนะ
แบบอันนั้นทุกคน แกงปลาซิวแกงกุ้งเสิร์ฟพักเนี่ยเนาะยามนี้นะเยอะเด้ต้องเอาไปแก่ด่างไปทอดได้แล้วก็มาไอ้กินมาแกงนี่นะ
ตอนนั้น นี่เหอะทราบ
แซ่บเลย
มันมีหูขาดอีด่างอันนี้ ไม่ได้ด่างมากเลย
ก็ปบละ ที่มาตำเจียวซื้อแกงทุกคน ชาววิวก็มาท่ากินตำกินส้มมะขาม ว่าเอ็ดกินข้าวยาที่กินส้มมะขามต่อ พ่อบอกว่า จะเป็นวัดอีละโหหากดีก็นี่ทุกคนจะเป็นอีละวัดแก
จะเป็นโรค
จะเป็นอีละ
กูจะไม่เยอะเป็นวัด
มันเป็นอีละไม่เยอะมันเป็น จะได้เยอะดอกมันเป็นแล้ว
เรียกว่าอะไรจะเป็นนะบีน้อง
เอาคิดจ้ะ
ที่เลิกของโบอันนี้นะมดอันนี้
เออมันอยู่ดีละ
เดี๋ยวแกงข้าวปลา เอาปลาลงมา บ้ามันตายไปละ น้ำลายเพิ่มมันจัก
วันนี้แกงสารพัดเมนูทุกคน ทั้งผักทั้งกุ้งทั้งปลาซิวปลาเค็งปลาค้อน่องน่องเหล้า
มีสารพัดไปเลยพอดีเลยแบบเครื่องแกงของมันเลยนะ
เมนูนี้มีชื่อว่าแกงผสมผสาน
แบบนัวๆ นี่เสื้ออันนี้นำได้ทุกคนเลย ผักหอมบักโบสุดยอด ความแซ่บ
เปิดเลยบอก
บ่าว ไม่เจอ ปึ๊กกะลีน้องดิ อีเห็นอยู่แป๊บบีเห็นเฮอชิเคอร์กะแบบถามว่ามึงมีชื่อบ่ มันชื่อก็เห็นละ
แกงเพิ่น
แกงปลา เก็บ กุ้งตกจากพื้นเนิน เก็บ มันดอกเลยเดี๋ยวเราจะล้างหล่ำนะ ก่อนจะแกงเนี่ย
เดี๋ยวเราจะล้างดำนะ
บ้าคาปิปะไรดอกปิดก็ได้
เดี๋ยวเราจะล้างหลำนะ
เราจะล้างหลับ ล้างหลับกุ้งนะคะ นี่อันล้างของเราก็ได้แล้ว ล้างหลัง
เอ้า
ห่านไปไปละ มาลงอยู่นี่ก่อนอะ ถ้ามันอดใจไม่ไหวขนาดนั้นก็ลงไปอยู่ตรงนี้ก่อน
จากเงามีเงาทุกคนเขากับกุ้ง
กูจะใส่ขี้มือออก
เอาลง
น้องมาเดินมาเสือเด้
โอ้โกกมันดื้อยา
กูบนต่างหาก
อยู่เซอร์กบมันนะ
เธอไม่รู้หรอกใช้ฉันใช้ได้นี่ล่ะ กูจะตอบ ยังไม่ได้ตดซ้ำเอาแบบมันปวดขี้แทน เดี๋ยวเราสีเอากุ้งลงนะทุกคนน้ำกระโฟดแห้งแล้ว โอ้ยสุดยอดเลยแกงกุ้งมื้อนี้ เดี๋ยวพาลงได้บ่พักได้ คือจะป่งก่อนจะป่ง
จ้า ไม่รู้ว่าปลาสุกได้ยัง
ยัง
โอ้โห สุดยอดเลยแต่ทุกคน
จะต่ำแต่มาคิดแดงซึ่งเอามาคิดดิบ
พี่น้องคือมันนี่มันขี้ดิบอีกเลย
ปรุงเลย
เอามาบุกนะ สุกแล้วทุกคน
เจอ
ไปถ้วยมาตักมากิน
ความเลย
เอาเอาโบกเอาโบกใหญ่มาแน่โบกจ่อค่ะ อืมทุกคนเป็นตะแซ่บแห้งข้างในกุ้งลอยพะเนอะอยู่ ช่วยแม่กินปะ กินนี่ละ ปอ
เชื่อนางเราเชื่อนางเราแต่ไปซื้อเขาเบอร์
อืม
พอได้คืนเขาก็เกลือเลย
โอ้กุ้งกวางกุ้ง เอาตอนปลาคอเนี่ยเลยมา
เออตักอะไร
ตักเอาตอนกุ้ง
ไปจุ้งให้คนอื่นนะตอนกุ้ง
ได้เอาน้ำมันก็น้ำเต็มถ้วยแล้ว
ได้พอ จุ้งให้คนอื่นได้เท่าตอนกุ้งนั้นจุ้งให้แม่ให้น้องให้นุ่งแน่
อันนี้มดเอาไปเลย
อืมพอละ พอละไป
มา
มาเลยน้องบิวบิวบิวบอกข้าวเรา
ทุกคน
เฮ้ยทุกคนกินข้าว อืม
อืม
แสบปะพุงเขาเที่ยงข้าวเช้าลืมเดี๋ยว
อืม
แสบ
แซ่บ
กุ้ง ปลาข้าว เอ๊ะ
อืมฮ้อน เจ็บ
บ้า ได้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  บ้า ได้ได้ได้
เอ้ยโปย ปล่อยโปยไปยัง
โปเขานำ อย่าไปอยู่น้ำกันไปกัดกันอยู่ ฮะ